อืม
แล้วแม่เดี๋ยวจะตามมา พี่ส่งไปให้ดูแล้วแต่ว่าตรงนี้จะรีบเก็บ
แสดง ไฟ ที่สะพานพุทธ นี่อยู่หน้าโบสถ์เลย เรือวิ่งกันเต็มเลย เรือสวยๆเลย นี่ เนี่ยเรือแบบเนี้ยเรือแบบเนี้ย เรือแบบเนี้ย เห็นป่ะเนี่ย ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกแปด
เอาไหม ที่ตรงนี้
นี่อยู่หน้า
เขาจะตามจะเห็นได้เขาตาม
อยู่หน้าโบสถ์เลยเนี่ย โบสถ์ซางตาครูส ป้ายบิ๊ก
นี่จะเดินต่อไป แล้วทำไม
โน่นโน่น หน้าโบสถ์ซางตะครูส ที่ถ่ายที่สะพานพุทธ ที่ยี่สิบสอง พฤศจิกายน นี่เจดีย์วัดอรุณ
คนนั่งกันเต็มเลย
กระดาษปูนั่งไหมครับโดนขึ้นสองทุ่มสี่สิบห้าหากระดาษปูนั่งไหมครับ
สองทุ่มสี่ห้า อันนี้เพิ่งสองทุ่ม
เออบนสะพาน
เรือเรือเต็มเลยเรือกลับลำแล้ว เรือมันกลับลำแล้ว
แล้วตรงนั้นด้วย
เรือมันกลับลำแล้ว เนี่ยเรือมากลับลำหน้าวัดอรุณ